ถ้าอยู่หลายคนก็แกงพี่น้อง แล้วแกงใส่ผักนำ อันนี้อยู่หลายคน กับลูกชายสองคนก็เลยลงหม้อกินแต่ตอนเนื้อๆ โลด <laughs> ครับพี่น้อง สบายดีครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้มาพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง หมกหม้อปลาดุกนาพี่น้อง เคยกินบ่พี่น้อง หมกหม้อ หมกหม้อพี่น้อง มา มาพี่น้อง แซ่บๆ ก็ผักขาว กาดขาวพี่น้อง คลิปนี้มาพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อพี่น้อง ครับพี่น้อง กราบสบายดีครับพี่น้อง สบายดีเป็นทางการอีกหนึ่ง เป็นทางการทีหนึ่งพี่น้อง มาพี่น้อง ข้าวแลงพี่น้อง <laughs> หมกหม้อปลาดุกนา มีปลาค่อน้อยแกมนำ กินส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ตั้งใจไปรอมาแล้วกะมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง คลิปกับผักกาดขาวพี่น้อง ผักกาดขาวนะครับเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ฝากไปแน่พี่น้อง คนบ้านนาพี่น้อง ช่องใหม่พี่น้อง ช่องเก่าปิดไปแล้ว อันนี้ช่องใหม่นะครับเนาะ นี่ก็ฝากไว้นะครับเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้อง กินข้าวแซ่บๆ นำกันพี่น้องมา ข้าวก็นึ่งใหม่ๆ พี่น้อง ลูกชายนึ่งให้ นี่ลูกชายเฮ็ดให้หมกหม้อเนาะเพาะเนาะ เพิ่นว่าลูกชายไปหาปลามาพี่น้อง มาพี่น้อง โอ้ย เบิ่งขี้หินได้ล่ะ ตาบ่ดีเอาได้เด้อพี่น้อง รอมาค่ำพี่น้อง เลยกินข้าวแลงค่ำ ซีมมันกันนะ จ้ำจ้ำ <laughs> ทุ่มกว่าพี่น้อง จ้ำคำปวมๆ ก็ <laughs> เอิ้นหมกหม้อพี่น้อง ว่าอู อูกินเพิ่นว่า อื้อหือ เฮ็ดกับ เฮ็ดคล้ายๆ แกงแหละพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีแกงใส่ผัก หาผักมาแกงใส่ เอาแต่ผักกะแยงใส่เท่านั้นน่ะ ก็ได้หอม ดูดหัวปลา ดูคล้ายๆ ข้าวต้มปลาป่นกับใส่โด หาโดที่หัวมันล่ะพี่น้อง คือใส่ขม <laughs> ปลาอ่างปลาห้วยอะพี่น้อง ใส่ไปหาสู่กิน กินยากพี่น้อง ก้าง ใหญ่ๆ กิน ข้าวใหม่มันอย่างเหนียวพี่น้อง ต้มเป็นตัว แล้วนี่ก็ตัดเครื่องพี่น้อง ไข่มันออกขม <laughs> ถ้าอยู่หลายคนก็แกงพี่น้อง ก็แกงใส่ผักนำ อันนี้อยู่หน่อยคน กับลูกชายสองคนก็เลยลงหม้อกินแต่ตอนเนื้อๆ โลด <laughs> ผักกะแยง ตัวผ้าหอม ชวนกิน ข้าวติดมือไงไปหนาบ่ <laughs> น้ำเอาเจาะพอได้จ้ำพี่น้อง ดูดกินเนื้อมัน ยึดน้ำ หัวมันพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ ฝากในพี่น้องคนบ้านนามักเลาะนะครับเด้อพี่น้อง ทั้งเพจคนบ้านนามักเลาะแฟนเพจพี่น้อง เรื่องเฟซ ทางเฟซบุ๊กคนบ้านนามักเลาะด้วยกันพี่น้อง ทั้งยูทูบเบอร์ก็ยูทูบเบอร์คนบ้านนามักเลาะด้วยกันพี่น้อง คลิปนี้มากินข้าวแลงด้วยกันพี่น้อง หมกหม้อ หมกหม้อปลาดุกนาพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ลูกชายเฮ็ดให้กินมื้อนี้ เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง คลิปนี้ก็สำบายดีครับ